โหมากันเต็มเลยว่ะ หนีก่อน ดูเชิงนะครับ ถ้าเอสเตสอยู่ผมไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่ เอาอีแว่นก็ได้อีแว่น จึ๊บวู้ อาจารย์ปากกายทมิน โคตรเท่ลุยต่อเลยนะครับลุยต่อกำลังมันๆอย่าหว่างว่าจะรอด แกต่อเลยลายต่อไป ลายต่อไป เรียบร้อย
3 hours later.
มาเคลียร์เลนกลางเหมือนกับทุกทีนะครับ วันนี้ผมจะใช้แต่ร่างยูจิ เจอซิลเวน่านะครับท่านผู้ชม รอมาใช้ skill 2นะครับ ปั่นแมลงอยู่ด้วย แถมมีเกราะ เอาเลย เอ็มเบ้เราทำงาน damage เราแรงขึ้น ต่อยไป อย่าไปกลัว อุ้ยกดแก้แค้นว่ะ เวลาศัตรูกดแก้แค้นอย่าไปโจมตีมันนะครับ มันจะสะท้อน damage รอนะฮะ หาสถานการณ์ คิวหนึ่งเราพร้อมบุกเลย จะไปไหนจ๊ะ ทุบหน้านี่ เก็บได้แล้วครับ คิวแรก ซิลเวน่ายังไม่มี ulti นะครับ ต้องบุกก่อนเลย ไปไหนจ๊ะ เตะ ประกายทมิน โคตรเท ซิลเวน่าได้ ulti แล้วนะครับ ผมต้องคอยระวัง ถ้าหลบ ulti นั้นไม่พ้นผมจะตายแทน ต่อย combo ฟิก อุ้ยไม่กดแก้แค้นว่ะ ไม่เป็นไร อ้าว ulti หนีซะงั้น เดี๋ยวผมจะเอาไปเอามาเลยไปไหนจ๊ะ อุ้ยโดน stun ว่ะ ต้องเก็บให้ได้ ไม่น่ารอดแล้วว่ะ ได้เลย ตัวเดิมนะครับซิมาน่า เตะมันออกนอก ผลักออกนอกป้อม สวยๆครับ สบายๆ ประกายทมินไม่พร้อมนะครับ แต่ต้องไปช่วยทีมว่ะ ไปไหนจ๊ะ เอสเตส กระจุก ดูเชิญนะครับ เคลียร์เลนไปก่อน คากุระมา เอามันลงไปช่วยทีมนะครับ ประกายทมินต่อ สวย เก็บได้ครับตัวเดิม โหมากันเต็มเลยว่ะทำไงดีวะ เอสเตส ultimate นะครับ ผมจะรอให้ ulti มันหมด จะได้ฆ่ามันง่ายๆหน่อย โหทีมเราตายไป2เลย ทำไงดีวะ เอากระโดดมาจากไหนวะหนีก่อน เดี๋ยวเราจะซวย มันมีกัน2ตัวเลย เอาอย่างนี้ก็ได้ เตะ เตะ เอาวับหนีซะงั้น ไม่เป็นไรนะครับ ทีมเราตามไปเก็บได้ อันฟ้ามานะครับ ระวังไว้ก่อน จะเอาไง จะมาแจกเหมือนเดิมไหมซิมันน่ามีซิมันน่ามาแจกเหมือนเดิมแล้วฮะ เตะไปฮะ เตะ โดนปากกาทำมินอัดหน้า ตาย ผมเห็นไอ้นี่อยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว จะไปไหนจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยมัน skill 2ชาล้างว่ะ จะได้แล้วครับ แต่ไม่เป็นไร เราทำให้เอสเตสเสีย ulti ไปแล้ว บึ๊บต่อย เราไม่ใช่นักสู้สายดูดเลือดนะครับ ต้องเข้าๆออกๆอุ๊ยแต่ไม่มีช่องว่างให้เข้าไปเลยอะ skill 1เราไม่พร้อมด้วยนะครับโอ้ยหนีหนีดีกว่า เดี๋ยวตายเอานะครับท่านผู้ชมทำอะไรไม่ได้ ไอ้เว้ยไอ้แว่นแตะแรงด้วย หนีนะครับ อยู่ไปก็ตายเหลือกัน2ตัว ล้วงนะครับ วันนี้เอา sup ก่อน กด ulti แล้วจะรอดเหรอจ๊ะ กด ulti แล้วหวังว่าจะรอด ฝากต่อด้วย เป็นไงเพื่อนร่วมทีมโอ้โหแค่นี้ก็ยังเก็บไม่ได้ ตามครับ เอานักยิงก่อน อีแว่นมาเนี่ย จะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยนะครับ ช่วยทีม อุ้ยแต่ดูท่าช่วยไม่ไหวว่ะ ถึกๆ2ตัวเลย ulti ก็ไม่ดี มีการนัวกันนะครับ ผมอยากเตะอีโมจิ warp ว่ะไปไหนจ๊ะ เขาเตะอีโมจิ warp โอ้โห กด emote ไม่โดนว่ะ ตายอีซับ จะไปไหน เฮ้ย มาขวางทำไมวะ ไปไกลๆ เราจะเอา support เก็บ3ที่สวยเลยครับวู้ โห มากันเต็มเลยว่ะ หนีก่อน ดูเชิงนะครับ ถ้าเอสเตสอยู่ผมไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่ เอาอีแว่นก็ได้อีแว่น จึ๊บวู้ อาจารย์ปากกายทมิน โคตรเท่ลุยต่อเลยนะครับลุยต่อกำลังมันๆอย่าหว่างว่าจะรอด แกต่อเลยตายต่อไป ลายต่อไป เรียบร้อย แน่นมากนะครับ เอาอีแว่นตัวเดิมแหละนักยิงบางๆผมชอบ ไปไหนจ้า ฮึบเตะ ต่อยเตะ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 รัวๆตายเอานี่ต่อได้ไหม ได้ไหมไม่ไหวว่ะเก็บ flicker นี้ก่อน ถึกฮะดูดเลือดด้วย ตอนนี้ผมดักรอล้วง ตัวบางๆนะครับเราจะเข้าไปทำไมวะนั่นน่ะ เออเข้าไปตาย ไม่เป็นไรฮะมันช่วยส่งตัวบางๆให้เราปกายทำมินหนีละ คากุระคิดว่ากดชาล้างจะรอด ไม่เป็นไรฮะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา ผมเข้าไปช่วยทีมได้ไหมเนี่ย ulti ไม่มีด้วยเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยมันเห็นผมแล้วว่ะเอาออกไงดีวะ เอาออกทางนี้แหละไปแล้วบ๊ายบายจ้า เข้าไปช่วยทีมนะครับ ไม่อยากให้แบบ อุ๊ย ulti ว่าวว่ะ ไม่เป็นไรถอยก่อน เรายังล้วงได้อยู่นะครับถึงไม่มี ulti เอาเอสเตก็ได้เอานี่ก่อนเอสเตมานี่ ซับบางๆ อุ้ยมันกลัวผมเนี่ยถึงขั้นกดวงเขียว ตัวนึงอยู่ไหน โหหนีไปได้ มากันเต็มเลยนะครับ ช่วยทีมก่อนอุ้ยแรงว่ะแรงว่ะต้องออกแล้ว เรารับ damage ไม่ไหวนะครับ เอาอีอัลฟา ulti อะไรของมันวะ เดี๋ยวผมรอ ulti เอสเตสหมดนะครับ คือเจอแล้วอ่ะมานี่ตาย อุ้ยสคอบมา ไปเลยอิสมอนบ๊อบไปดูมัน ผมคนเดียวไม่ไหว แม่จ๋าอุ้ยอุ้ยมันติดสวนว่ะ เตะยัดหน้าไอ้ประกายทมิน เรียบร้อย ตอนนี้ทีมเราเริ่มจะ เสียเปรียบอยู่นิดนึงนะครับ อุ้ยหลบทันว่ะ เกือบไปเกือบไป ดีนะผมเห็น เตะอุ้ยมันฟื้นเลือดว่ะ แย่แล้วนะครับ แย่แย่ โหไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ยฮาราบิไปยืนปล่อยทำไมวะนั่น เอานี่ก็ได้ จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยหนักจัดหลบ flicker หลบก่อน ตายตายตายชัวร์โอ้โห เรียบร้อยนะครับ มันจบบ้าน โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ายอดวิวถึง 5,000 ยอดไลค์ถึง 100 ผมจะมาแจก mod สกินยูจินะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ